สวัสดีครับ จะมาถ่ายแนวทางให้คนไหนที่นึกไม่ออกว่า อยู่ที่บ้านของท่านมีร่มไม้หรือว่าปลูกผลไม้ไว้ในไร่ มีไร่มีร่มเงาดีๆ มีแอ่งน้ำดีๆ ก็สามารถเลี้ยงผึ้งโพรงแบบนี้ได้เลยครับ จะมาถ่ายให้เป็นแนวทางคนที่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรให้เป็นอาชีพเสริม มาเลี้ยงครอบครัวได้ครับ นี่เลยครับ ผึ้งโพรงครับ ถ้าคนไหนอยากจะทำและยังทำไม่เป็นก็ขอคำแนะนำได้เลยครับ ต่อรังนี้ก็ได้เยอะนะครับ ทำเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักได้เลย ถ้า 100 200 รังเขาขึ้นไปก็เป็นอาชีพหลักได้เลย คนที่วัยเกษียณแล้วเหมาะสุดครับ สวัสดีครับ